สิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีทั้งความรวดเร็ว แข็งแกร่ง และระมัดระวังตัวอย่างมาก ด้วยจำนวนสัตว์นักล่าที่หลากหลาย สำหรับสัตว์กีบเท้าเหล่านี้แล้ว จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ถึงแม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตร แต่พวกมันก็ยังมีวิธีเอาตัวรอดไปได้ เพราะการตอบสนองและอาวุธหนักที่พัฒนาขึ้น กลายเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตพวกมันในทุกสถานการณ์สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีทั้งความรวดเร็วและแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ พบกับชีวิตของวิลเดอร์บีสกันค่ะวิลเดอร์บีสเป็นประชากรทั่วไปของที่ราบทางตอนใต้ของแอฟริกา ในตัวเต็มวัยจะมีความยาวลำตัวประมาณ สอง เมตร และตัวผู้จะมีน้ำหนักมากกว่า สองร้อย กิโลกรัม สัตว์กีบเท้ามีการย้ายถิ่นฐานเป็นประจำทุกปี และวิลเดอร์บีสก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอพยพย้ายถิ่น พร้อมกับสัตว์กินพืชชนิดอื่นๆ เพื่อค้นหาทุ่งหญ้าสดใหม่ ในระหว่างการเดินทางก็มีนักล่าจำนวนมากเฝ้าดูพวกมัน วิลเดอร์บีสที่โตเต็มวัยมีความเร็วถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สัตว์กีบเท้าเหล่านี้ยังแข็งแรงมาก แม้แต่ฝูงสิงโตก็ไม่สามารถตามสัตว์ที่มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ได้ทันลูกที่ไม่มีที่พึ่งจะเป็นที่สนใจเป็นพิเศษ แต่ในด้านความคล่องตัว พวกมันก็ไม่ได้ไปกว่าผู้ใหญ่ สิงโตจึงต้องเปลี่ยนแผนของมัน และสมาชิกตัวอื่นๆในกลุ่มก็ยอมแพ้อย่างรวดเร็วเช่นกัน เสือชีต้านั้นอันตรายกว่ามาก ซึ่งเป็นนักล่าที่ว่องไวในสวรรค์หน้าแห่งนี้ เป็นเรื่องยากที่วิลเดอร์บีสจะหลบหนีจากมัน แต่ขนาดที่น่าประทับใจและกีบหนัก สามารถทำให้นักล่าบาดเจ็บได้ การล่าเหยื่อดังกล่าวถือเป็นความเสี่ยงครั้งใหญ่ และความสำเร็จต้องอาศัยการทำงานเป็นทีมเท่านั้น นักล่ากลุ่มใหญ่จะไม่ผ่อนคลาย เพราะกำลังสำรองของสัตว์กีบเท้ายังมีมากพอ แต่ถึงแม้จะมีจำนวนที่เหนือกว่า แมวตัวใหญ่ก็ยังประสบปัญหาในการดำเนินการตามแผน สุนัขป่าไม่เร็วนักแต่ก็มีความยืดหยุ่นมาก ขณะไล่ตามพวกมันจะเข้ามาแทนที่กัน เพื่อรักษาระยะห่างระหว่างเป้าหมาย แต่วิลเดอร์บีสตัวนี้ก็มีไหวพริบมากพอ สุดท้ายก็กลับเข้าไปในฝูงของมันได้สำเร็จ จึงบังคับให้สุนัขป่าต้องมองหาเหยื่อที่ง่ายกว่า แม้ผู้ล่ามีขนาดที่เล็กกว่าหลายเท่า แต่พวกมันมีกรามที่แข็งแรงและการทำงานเป็นทีม ดังนั้นการแบ่งความรับผิดชอบ จึงทำให้สามารถหยุดยั้งเป้าหมายที่ร้ายแรงเช่นนี้ได้ ไฮยีน่ายังเป็นอันตรายถึงชีวิตเช่นกัน แม้จะวิ่งด้วยความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็ไม่สามารถตามวิลเดอบีสต์ตัวเต็มวัยได้ ลูกสัตว์เกิดใหม่ยังไม่รู้เกี่ยวกับนักล่าที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้น การพบปะกับไฮยีน่าจึงกลายเป็นเกมที่ไร้ความกังวล แต่จนกระทั่งแม่จะกลับมา มันจะต้องจริงจังมากขึ้น โชคดีที่สัญชาตญาณทำงานตั้งแต่แรกเกิด และแม้แต่เมื่ออายุหนึ่งสัปดาห์ มันก็สามารถทิ้งผู้ล่าไว้ข้างหลังได้อย่างง่ายดาย ความพยายามที่จะดับกระหายทุกครั้ง จะเป็นการทดสอบความเร็วและปฏิกิริยาอย่างแท้จริง แหล่งน้ำเกือบทุกแห่งในแอฟริกา สามารถซ่อนนักล่าที่อันตรายที่สุดได้ นี่คือจระเข้แม่น้ำไนล์ เจ้าแห่งการซุ่มโจมตีที่แท้จริง ซึ่งสามารถอยู่นิ่งๆได้นานหลายชั่วโมงเพื่อรอเหยื่อของมัน แม้ฝูงสัตว์จะรับรู้ถึงอันตรายแต่ก็ไม่มีทางเลือก พวกมันจึงลงไปที่อ่างเก็บน้ำพร้อมกันทั้งฝูง เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิต จระเข้ใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาที เพื่อดักจับเป้าหมายด้วยกรามขนาดใหญ่ แต่คราวนี้ก็เพียงพอที่จะหลีกเลี่ยงชะตากรรมอันน่าเศร้าได้ ปฏิกิริยาที่รวดเร็วและการตอบสนองที่พัฒนาแล้ว ช่วยชีวิตวิลเดอบีสต์ครั้งแล้วครั้งเล่า สำหรับผู้ที่ขาดความระมัดระวัง จะต้องชดใช้สำหรับความผิดพลาด แม้จะตกอยู่ในกรามที่แข็งแรงแต่สัตว์ก็ยังมีโอกาสรอด เพราะกะโหลกที่แข็งและความพยายามจนถึงที่สุด ฮิปโปโปเตมัสไม่ยอมให้สายพันธุ์อื่นเข้าใกล้อาณาเขตของมัน และแม้แต่จระเข้ก็ไม่กล้าที่จะบุกรุก ปาฏิหาริย์จึงเกิดขึ้นกับวิลเดอบีสต์ตัวนี้ ทำให้มันสามารถเอาตัวรอดออกมาได้ การข้ามแม่น้ำอันกว้างใหญ่นั้นอันตรายกว่ามาก ซึ่งสัตว์ต่างๆไม่มีทางหลีกเลี่ยงระหว่างการย้ายถิ่น จระเข้สามารถได้ยินเสียงกีบนับแสนที่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร ดังนั้นผู้ล่าที่หิวโหยหลายร้อยตัว จึงมารวมตัวกันที่ทางแยกประจำปีเพื่อรองานเลี้ยง วิลเดอบีสต์ลังเลอยู่นานที่จะก้าวออกไป แต่ทันทีที่ผู้กล้าหาญที่สุดกระโดด ปฏิกิริยาลูกโซ่จะเกิดขึ้นในทันที สัตว์ต่างๆวางแผนที่จะข้ามเขตอันตรายให้เร็วที่สุด เพราะทุกย่างก้าวในแม่น้ำอาจเป็นครั้งสุดท้ายของพวกมัน จำนวนนักล่าตัวใหญ่นั้นมีมาก จนสัตว์กีบเท้ากระโดดขึ้นไปบนหัวจระเข้อย่างจริงจัง ด้วยทักษะและโชคที่เข้าข้าง สัตว์ส่วนใหญ่จึงสามารถไปถึงฝั่งได้อย่างปลอดภัย แต่สำหรับหลายๆตัว การข้ามเส้นทางที่ยากลำบากก็กลายเป็นจุดสิ้นสุดของการเดินทาง ผู้ล่ารายอื่นอาจใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายนี้เช่นกัน เช่นเสือดาวตัวนี้ มันจะใช้ประโยชน์จากความตื่นตระหนก และใช้การโจมตีเพื่อสกัดกั้นเหยื่อของมัน แม้วิลเดอร์บีสจะมีศัตรูจำนวนมาก แต่พวกมันก็เป็นหนึ่งในชาวสวรรค์หน้าที่มีจำนวนมากที่สุด วิลเดอร์บีสมีประสาทสัมผัสที่พัฒนาอย่างยอดเยี่ยม ซึ่งช่วยให้หลีกเลี่ยงการโจมตีของเพื่อนบ้านที่อันตรายที่สุดได้ สำหรับฝูงใหญ่ที่ประกอบด้วยสัตว์หลายพันตัว ยังช่วยเพิ่มโอกาสในการเอาชีวิตรอดอีกด้วย วิลเดอร์บีสจำนวนมากซ่อนลูกอ่อนไว้ข้างหลัง และสัตว์กีบเท้าก็นอนผลัดกัน ปล่อยทหารยามไว้ในกรณีที่ถูกนักล่ากลางคืนโจมตี ภาวะเจริญพันธุ์สูง เป็นองค์ประกอบของความสำเร็จของประชากร ตั้งแต่แรกเกิดพวกมันก็สามารถเดินทางร่วมกับผู้ใหญ่ได้ ข้อได้เปรียบของความเร็ว คือผู้ใหญ่จงใจปล่อยให้เด็กๆอยู่ด้านหน้า เพื่อปิดกั้นผู้ล่าด้วยร่างกายของพวกมัน วิลเดอร์บีสมีอายุขัยโดยเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ ปี และบางตัวสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานถึง สี่สิบ ปี และท้ายที่สุด คุณลักษณะที่สำคัญคือการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมอย่างรวดเร็ว โดยการย้ายถิ่นฐานเป็นประจำทุกปี สัตว์จะช่วยให้ทุ่งหญ้าฟื้นตัวเพื่อจะได้กลับมาอีกครั้งในภายหลัง การล่าสัตว์อย่างผิดกฎหมาย การทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ และการสร้างรั้วบนเส้นทางอพยพถือเป็นปัญหาร้ายแรง แต่ในปัจจุบันนี้ ประชากรวิลเดอร์บีสอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านตัว ดังนั้นพวกมันจึงไม่ตกอยู่ภายใต้การคุกคาม ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ